สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับใครที่ต้องการต่อภาษีรถยนต์เนาะหรือว่าอยากจะรู้นะครับว่าการต่อภาษีรถยนต์ของเรานะครับปีนี้ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ฟังนะครับอย่างแรกนะครับอันนี้นะครับคือป้ายภาษีรถยนต์นะครับใครที่ขับรถอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับเก๋งกระบะอะไรพวกนี้นะครับก็จำเป็นจะต้องต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนะครับทุกปีเนาะอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะต่อภาษีนะครับหรือว่าการที่จะได้ป้ายภาษีมานะครับจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะอย่างแรก ในกรณีนะครับที่รถเรานะครับอายุยังไม่ต้องตรวจสภาพนะครับจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือเป็นรายการจดทะเบียนนะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าสำเนาทะเบียนรถเนาะอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นพรบนะครับสองอย่างนี้นะครับต้องเอาไปด้วยนะครับหรือว่าในกรณีที่ถ้าใครนะครับพรบหมดอายุแล้วนะครับก็ต้องต่อพรบก่อนนะครับถึงจะสามารถต่อทะเบียนได้นะครับดังนั้นนะครับเอกสารที่ต้องใช้สำหรับรถยนต์ ที่ยังไม่ต้องตรวจสภาพนะครับก็จะใช้อยู่สองอย่างนี้เนาะแต่ว่าในกรณีนะครับที่รถยนต์ของเรานะครับต้องตรวจสภาพนะครับก็จะต้องมีเอกสารเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวไปตรวจสภาพรถยนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนรถเนาะแล้วก็พรบที่ยังมีความคุ้มครองอยู่นะครับอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่ารถยนต์เรานะครับหรือว่าปีนี้นะครับเราต้องเสียค่าภาษีรถยนต์เท่าไหร่นะครับหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรามาที่เว็บนี้นะครับพ่อจุนตลอนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับหรือว่าดูที่ในส่วนของตัว detail ก็ได้นะครับสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับก็เข้ามาที่ในส่วนนี้นะครับสอบถามภาษีรถยนต์นะครับแบบนี้เลยเนาะระบบนะครับเขาก็จะแสดงมานะครับว่าให้เรานะครับทำการเลือกประเภทนะครับ เราสามารถดูได้จากรายการจดทะเบียนนะครับหรือว่าสำเนาทะเบียนรถยนต์ของเราได้เลยนะ อย่างในตัวอย่างนะครับก็คืออย่างของผมเนี่ยจะเป็นรถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับไม่เกินเจ็ดคนนะครับก็จะเป็นรยหนึ่งเนาะเขาก็จะให้เรานะครับกรอกข้อมูลในส่วนของตัว ซี ซี รถยนต์เข้าไปนะครับอย่างของผมก็เป็นหนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับปีที่จดทะเบียนนะครับก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับปีที่ต่อภาษีนะครับก็คือจะเป็นปีนี้เนาะซึ่งปกติแล้วนะครับเวลาที่เราต่อภาษีรถยนต์เนี่ยก็จะเป็น ปีปัจจุบันบวกหนึ่งนะครับเช่นปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็จะต่อของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่าวันสิ้นภาษีนะครับก็สามารถดูได้จากภาษีรถยนต์ป้ายภาษีรถยนต์ของเรานะครับหรือดูได้จากนะครับในส่วนของตัวรายการจดทะเบียน อ่าอย่างของผมนะครับก็จะเป็น วันสิ้นภาษีนะครับก็จะเป็นวันที่หกนะครับ มิถุนายนนะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตามป้าย ป้ายภาษีรถยนต์ที่ติดไว้หน้ารถยนต์ของเรานะครับอ่าจากนั้นนะครับก็กดคำนวณภาษีได้เลยนะครับ แบบนี้ ระบบนะครับเขาก็จะแจ้งรายละเอียดมาให้เรานะครับว่าเราเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็มีค่าอะไรบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ารถเรานะครับยังไม่ถึงกำหนดที่จะต้องตรวจสภาพรถยนต์นะครับ เขาก็จะไม่มีค่าตรวจสภาพมาให้เนาะแล้วก็จะมีค่าภาษีนะครับอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินเพิ่มเพราะว่าของผมเนี่ยต่อภาษีทุกปีเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพรบนะครับ หกร้อยสี่สิบห้า บาทจุดสองหนึ่งนะครับ อันนี้ห้ามขายเกินห้ามขายขาดนะครับ แบบนี้เลยเนาะแล้วก็จะเป็นยอดรวมเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้นะครับเขาจะมีหมายเหตุด้วยนะครับว่าในกรณีเนี่ยถ้าผมจะไปต่อตอนนี้จะต่อไม่ได้นะ เพราะว่าภาษีรถยนต์นะครับสามารถต่อล่วงหน้าได้ไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ดังนั้นนะครับวันที่เราจะไปต่อภาษีรถยนต์ได้นะครับ พร้อมเอกสารทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ หก เดือนสามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงจะไปต่อภาษีได้นะครับ เนี่ยนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถนะครับดูรายละเอียดการคำนวณภาษีจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ระบบเขาก็จะมีการแจ้งมาให้นะครับว่าเป็นปีที่สี่นะครับขาดต่อมาแล้วกี่เดือนค่าภาษีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เงินเพิ่มเท่าไหร่เนาะเนี่ยจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือนะครับเราอยากดูในส่วนของตัวกรมขนส่งนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ สอบถามภาษีนะครับ ก็จะเป็นของกรมขนส่งทางบกนะครับ ซึ่งเรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับอ่ะในกรณีนะครับ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ขาดต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกประเภทหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่ารถเรานะครับจำเป็นต้องตรวจสภาพแล้วนะครับ ระบบเขาจะแสดงอะไรออกมาบ้างนะ อันนี้ของผมนะครับก็จะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ซี ซี ของเรานะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ แบบนี้นะครับ ปีที่จดทะเบียนนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ปีต่อนะครับก็คือจะเป็นของปีนี้เนาะ บวกหนึ่งเนาะก็จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันสิ้นภาษีนะครับก็จะเป็นวันที่ห้านะครับ พฤศจิกายนนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แบบนี้เนาะ อ่ะ เป็นปี หกสอง เลยก็ได้นะครับ เราจะมาดูนะว่าเขาจะคำนวณมาให้ยังไงบ้างนะครับ ก็กดคำนวณภาษีไปเลยนะครับ จะสังเกตว่านะครับระบบเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าต้องมีค่าตรวจสภาพด้วยเนาะ แล้วก็ปีนี้นะครับเป็นปีต่อภาษีปีที่เก้าแล้วนะครับจำนวนเดือนที่ขาดเนี่ยมีบอกด้วยนะครับว่าเป็น ยี่สิบแปด เดือนเนาะ ก็จะมีค่าตรวจสภาพ สองร้อย นะครับ ค่าภาษี สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเลยเนาะ แล้วก็เงินเพิ่มเท่านี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวพรบด้วย รวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีความสงสัยเนาะ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ รายละเอียดการคำนวณภาษีนะครับ ก็จะมี ต่อครั้งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้านะครับขาดมากี่เดือนเขาก็จะแจ้งมาไว้นะครับแล้วก็จะมีค่าภาษีของปีนั้นๆนะครับแล้วก็จำนวนของค่าปรับนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเงินเพิ่มนะครับตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีรายละเอียดให้ดูนะครับทั้งนี้นะครับเวลาที่เราจะไปต่อภาษีนะเราก็จะได้เตรียมเงินไปถูกต้องนะ จะไปต่อภาษีของเรานะครับปีนี้ค่าต่อภาษีเท่าไหร่นะครับอ่าดี โปรแกรมนี้นะครับให้ใช้กันฟรีๆเลยนะครับการที่เราใช้โปรแกรมก่อนจะไปต่อภาษีนะครับก็เป็นเรื่องดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อดีของการใช้โปรแกรมคำนวณภาษีกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของประโยชน์นะครับจากการที่เราได้ใช้งานโปรแกรมนี้นะครับก็ จะช่วยเรานะครับช่วยคำนวณค่าใช้จ่ายเบื้องต้นได้นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวก่อนไปต่อภาษีเนาะแล้วก็มีความง่ายนะครับในการใช้งานนะคีย์ข้อมูลน้อยมากนะครับลดความผิดพลาดแล้วก็ ไม่ต้องป้อนข้อมูลอะไรเยอะเลยนะครับตรวจสอบความถูกต้องในการคำนวณภาษีได้นะครับโปรแกรมเนี่ยจะแสดงมาให้หมดเลยเหมือนที่ผมแสดงให้ดูนะครับว่าแต่ละปีนะครับเรามีการต่อภาษีมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็มีเงินเพิ่มเท่าไหร่บ้างเนาะสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะครับโดยไม่ต้องออกจากโปรแกรมเลยนะครับที่เราคลิกไปที่ขนส่งนะครับ เนี่ยก็มาที่พ่อจุนตลอนะครับ ดอท คอม เนาะ สามารถคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยแบบที่ผมบอกนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับใครๆก็มาใช้งานได้นะครับก็ใครที่มีรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการรู้นะครับว่าปีภาษีของเรานะครับหรือว่าจะไปต่อภาษีของเราปีนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับก็มาคำนวณที่นี่ได้เลยเนาะ แล้วก็คำนวณนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายจำเป็นนะครับที่ต้องจ่ายนะครับกรณีรถที่ไม่ได้ติดตั้ง แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี เนี่ยรถกลุ่มนี้นะครับ ถ้าติดตั้งนะต้องมีตรวจสภาพถังทุกปีนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ทำให้เจ้าของรถนะครับหรือว่าเราๆนี่แหละนะครับรู้กันเลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีรายละเอียดแสดงให้พร้อมเลยเนาะสำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้งานโปรแกรมนะครับฟรีนะสามารถเข้าไปได้ที่นี่เลยนะ ดับเบิลยู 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 นะครับพ่อจุนตลอนะครับดูจากลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าดูจากในส่วนของตัว detail ก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่ในส่วนของนี้นะครับตรงนี้นะสอบถามภาษีนะครับโปรแกรมนี้ใช้งานฟรีนะครับคำนวณถูกต้องนะแล้วก็เปิดให้ใช้นะครับลองใช้งานกันดูนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ